สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะ ในแพรจังเล่าเรื่อง คดีอาชญากรรมในวันนี้เป็นโศกนาฏกรรมในครอบครัวที่เกิดจากความบิดเบี้ยวของจิตวิญญาณของบุคคลหนึ่ง ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นปัญญาชนที่เพียบพร้อมด้วยคุณลักษณะที่น่าทึ่งและน่าชื่นชม เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่นายแพทย์หนุ่มคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าอิวาโอะโนโมโตะ เขาเกิดและเติบโตขึ้นมาในชนบทของจังหวัดอิบาราคิ ประเทศญี่ปุ่น อีวาโอะเป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนดีมากมาโดยตลอดตั้งแต่เด็กๆ ดังนั้นเมื่อจบชั้นมัธยมปลาย อีวาโอะจึงได้รับการตอบรับเข้าไปเรียนต่อในคณะแพทยศาสตร์อย่างง่ายดาย ทำให้ครอบครัวของเขารู้สึกภูมิใจมาก ที่ในที่สุดอีวาโอะก็เรียนจนจบ จนกระทั่งได้เป็นนายแพทย์ ในขณะที่เป็นนักเรียนแพทย์ฝึกหัดวัยเบญจเพส ทั้งที่อีวาโอะมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่แล้ว แต่ชายหนุ่มคนนี้ก็ยังแบ่งปันใจให้กับพยาบาลหญิงรุ่นพี่คนหนึ่งที่มีอายุมากกว่าเขา2 ปี และทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเดียวกันกับที่เขากำลังปฏิบัติงานอยู่ เธอมีชื่อว่าไอโกะ ซึ่งเธอได้ผ่านการแต่งงานมาก่อน และกำลังอยู่ในสถานะม่ายจากการหย่าร้าง ทั้งคู่พบกันครั้งแรกที่สโมสรเทนนิสท้องถิ่นในปี 2533 โดยที่อีวาโอะเป็นฝ่ายตกหลุมรักไอโกะอย่างหัวปักหัวปำ และไม่นานหลังจากที่ความสัมพันธ์ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว คู่รักหนุ่มสาวคู่นี้ก็ได้ตกลงใจที่จะใช้ชีวิตร่วมชายคาเดียวกันที่เมืองสุกุบะ ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงโตเกียวไปทางทิศเหนือ 48 กิโลเมตร ตอนนั้นเองที่ไอโกะได้ตั้งครรภ์โดยที่ไม่ได้วางแผนกันมาก่อน จึงทำให้อีวาโอะจำต้องยุติความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่เขาเคยคบหาด้วยก่อนหน้านั้น และเลือกที่จะแต่งงานกับไอโกะที่กำลังจะมีทายาทให้กับเขา ต่อมาอีวาโอะในสถานภาพนายแพทย์ เขาได้รับการว่าจ้างให้ทำงานในโรงพยาบาลใหญ่แห่งหนึ่ง โดยได้รับเงินเดือนประมาณ 100,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือประมาณ 3,500,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นเงินเดือนที่มากในช่วงเวลานั้น แม้ว่าจะมีรายได้ที่ค่อนข้างสูง แต่ทว่าในความเป็นจริง นายแพทย์อิวาโอะกลับต้องดิ้นรนเพื่อจ่ายหนี้รายเดือน เนื่องมาจากการที่เขาได้ตัดสินใจลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ โดยซื้ออพาร์ตเมนต์ขนาดใหญ่ 3 แห่ง ในย่านโกเบและโอซาก้า จึงทำให้ต้องเสียดอกเบี้ยจำนวนมากสำหรับการผ่อนชำระ ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนที่ไม่ชาญฉลาด ฝ่ายไอโกะภรรยาของเขา เมื่อเธอรู้เรื่องสถานะทางการเงินของสามี เธอจึงตัดสินใจที่จะฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปด้วยกัน โดยเธอได้ยอมไปทำงานเสริม หลังจากเลิกจากงานพยาบาลตอนกลางวัน ทั้งยังดูแลลูกๆไปพร้อมกัน นั่นก็คือเธอทำงานเป็นพยาบาลในตอนกลางวัน และทำงานพิเศษ เป็นพนักงานดูแลลูกค้าร้านคาราโอเกะในตอนกลางคืน ซึ่งต้องถือว่าเป็นงานที่หนักและเหน็ดเหนื่อยเอามากๆ แต่ไอโกะก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องทำทุกอย่าง เพื่อให้ทั้งสามีและลูกน้อยที่รักของเธอมีความสุข แต่แล้วในวันหนึ่ง ราวกับโลกทั้งโลกของเธอพังทลายลง หลังจากที่ไอโกะได้พบสาเหตุที่แท้จริง เกี่ยวกับปัญหาหนี้สินของสามีว่า เกิดจากการที่เขานอกใจเธอ นั่นก็คือจากการที่อีวาโอะเคยมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับผู้หญิงคนอื่น ก่อนที่จะมาแต่งงานกับไอโกะ เขาเคยคบหากับพยาบาลหลายคน ภายในโรงพยาบาลที่เขาทำงานอยู่ แม้กระทั่งหลังจากที่แต่งงาน และสร้างครอบครัวกับไอโกะแล้ว เขาก็ยังทำกุญแจสำรองห้องพัก ไว้ให้กับพยาบาลคนหนึ่ง เพื่อที่พวกเขาจะได้พบกันอย่างลับๆ รวมทั้งอพาร์ตเมนต์ที่อีวาโอะซื้อไว้ โดยอ้างว่าเป็นการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ แต่แท้ที่จริงแล้ว มันคือของขวัญชิ้นมโหฬารที่นายแพทย์คนนี้ได้ซื้อให้แก่ชู้รักคนหนึ่งของเขา ไอโกะผู้น่าสงสาร เธอรู้สึกเสียใจอย่างที่สุด เมื่อรู้ว่าการเสียสละทั้งหมดของตนเองนั้นสูญเปล่า เธอโกรธเคืองนายแพทย์หนุ่มผู้เป็นสามีอย่างมาก และนี่คือปมปัญหาที่ก่อให้เกิดความตึงเครียดอย่างรุนแรงขึ้นทุกขณะ ระหว่างพวกเขาทั้งคู่ หลังจากที่ได้ไต่ตองอย่างถี่ถ้วน ในที่สุดไอโกะเธอจึงได้เอ่ยปากขอหย่าขาดจากนายแพทย์อีวาโอ พร้อมเรียกร้องเงินชดเชย เป็นเงิน1 ล้านดอลลาร์ หรือราว 35 ล้านบาท และค่าเลี้ยงดูลูกรายเดือน เป็นเงิน 10,000 ดอลลาร์ หรือราว 350,000 บาท แต่สามีของเธอกลับขอร้อง ให้เธอทบทวนการตัดสินใจใหม่ โดยเขาพยายามขอโอกาสแก้ไข และปรับปรุงตัวเองอีกครั้ง เพื่อเลิกพฤติกรรมนอกใจเธอ ด้วยความรักจากคนที่เป็นภรรยา ไอโกะจึงยอมให้โอกาสเขา และทั้งๆที่เขาได้เคยสัญญากับเธอไว้หลายต่อหลายครั้ง แต่แล้วนายแพทย์อีวาโอะกลับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตนเองได้ โดยคนที่ต้องคอยรับรู้และเก็บซับความทุกข์ไว้ภายใน เธอก็คือไอโกะภรรยาผู้ทรหดอดทนของเขานั่นเอง ทั้งสองยังคงประคับประคองชีวิตคู่ไปด้วยกัน จนกระทั่งไอโกะคลอดลูกคนที่สอง แม้กระนั้นนายแพทย์อีวาโอะเขาก็ยังคงนอกใจภรรยาต่อไปอีกเช่นเดิม มาถึงจุดนี้ไอโกะเธอจึงยอมเปลี่ยนความคิดใหม่ ในสถานะความเป็นแม่ เพราะเธอเห็นแก่อนาคตของลูกน้อยทั้งสองคน เธอจึงไม่ได้ขอเขาหย่าอีก แต่เธอได้เสนอเงื่อนไขที่ไม่น่าจะมีภรรยาคนไหนกล้าทำ โดยเธอยินยอมให้เขาไปหาผู้หญิงคนอื่นได้ แต่เขาต้องสัญญาว่าจะไม่ไปค้างคืนนอกบ้าน เขาต้องจัดสรรเวลาวันหยุดสุดสัปดาห์ให้ครอบครัว และให้ความรักแก่เธอ เท่าเทียมกับผู้หญิงคนอื่นๆของเขา แม้กระนั้นก็ยังไม่เพียงพอสำหรับนายแพทย์อิวาโอะเขายังคงนอกใจภรรยาโดยไม่ได้รู้สึกว่าเป็นสิ่งผิดแม้แต่น้อยทำให้ในที่สุดความอดทนของไอโกะจึงค่อยๆสิ้นสุดลงเธอตัดสินใจที่จะไม่ช่วยผ่อนชำระหนี้ให้สามีอีกต่อไป และเริ่มใช้เงินที่หามาได้เพื่อซื้อของฟุ่มเฟือยให้แก่ตัวเองและลูกๆแทนเกือบ5 ปีที่สายสัมพันธ์ฉันคนรักและความเป็นสามีภรรยาระหว่างไอโกะกับนายแพทย์อิวาโอที่ดำเนินไปด้วยความหวานอมขมกลืนภายใต้ความอดทนของผู้หญิงคนหนึ่งจนกระทั่งในเช้าของวันที่ 29 ตุลาคม ปี 2537 หรือปีค.ศ. 1994 ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภายในบ้านของพวกเขานายแพทย์อิวาโอะยังคงไปทำงานตามปกติในวันนั้นและในคืนเดียวกันนั้นหลายคนยังได้เห็นนายแพทย์อิวาโอะใช้เวลาท่องราตรีโดยการขับรถยนต์ส่วนตัวไปตามแหล่งบันเทิงต่างๆเป็นเวลาหลายชั่วโมงก่อนที่จะไปหยุดรถใกล้กับท่าน้ำแห่งหนึ่งในบริเวณอ่าวโยโกฮาม่าหลังจากนั้นเขาก็ได้มุ่งหน้ากลับบ้านต่อมาในเช้าวันรุ่งขึ้นนายแพทย์อิวาโอะได้โทรศัพท์ติดต่อกับตำรวจเมืองโยโกฮาม่าเพื่อแจ้งว่าภรรยาและลูกน้อยทั้งสองคนของเขาได้หายตัวไปอย่างไร้วี่แวว เรื่องราวของไอโกะกับสามีผู้เป็นนายแพทย์คนนี้คงจะเป็นปริศนาต่อไปอีกนานหากไม่เกิดเหตุการณ์ถุงผ้าใบลึกลับได้ลอยน้ำเข้ามาในบริเวณท่าเรือใกล้กับสะพานโยโกฮาม่าเบย์ในอ่าวโยโกฮาม่าจนทำให้พนักงานท่าเรือเกิดความสงสัยซึ่งวันนั้นตรงกับวันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 2537 5 วันนับตั้งแต่วันที่ตำรวจเมืองโยโกฮาม่าได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงและลูกน้อย2 คนได้หายตัวไปจากบ้านของนายแพทย์คนหนึ่งเขาก็คืออิวาโอะโนโมโตะถุงผ้าใบสีขาวขนาดใหญ่ใบนี้ดูคล้ายกับกระสอบข้าวสารและดูเหมือนว่าจะมีน้ำหนักมากคนที่พบเห็นคนแรกเขาได้รีบรายงานต่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของชายฝั่งประจำท่าเรือไม่นานหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่หน่วยยามฝั่งโยโกฮาม่าก็ได้เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุด้วยท่าทีที่ตกใจก่อนที่จะตื่นตระหนกยิ่งกว่านั้นเมื่อเปิดถุงดูสิ่งที่อยู่ภายในเพราะสิ่งนั้นก็คือศพของผู้หญิงที่น่าจะเสียชีวิตมาแล้วราว 1-2 สัปดาห์ซึ่งต่อจากนั้นก็คือปฏิบัติการค้นหาหลักฐานอื่นๆในจุดพบศพจึงทำให้ในอีก 8 วันถัดมานักดำน้ำได้พบเข้ากับถุงผ้าใบอีก2ถุงซึ่งจมอยู่ใต้ท้องทะเลในบริเวณท่าเรือเดียวกันโดยห่างกันไม่ถึง50 เมตรภายในถุง2ใบนั้นพบศพของเด็กหญิงและเด็กชายเล็กๆ2คนซึ่งน่าจะมีอายุไม่ถึง2ขวบศพ3ศพที่ถูกห่อหุ้มด้วยวัสดุประเภทเดียวกันถูกพบในสถานที่เดียวกันบ่งบอกชัดเจนว่าทั้ง3คนต้องมีความเกี่ยวข้องกันและถูกกระทำโดยบุคคลคนเดียวกันซึ่งข้อมูลที่ได้รับการยืนยันในเวลาต่อมาพบว่าเป็นจริงตามนั้นก็คือ ศพแรกเป็นศพของไอโกะโนโมโตะภรรยาของนายแพทย์อิวาโอโนโมโตะส่วนอีก2ศพก็คือเด็กหญิงมานามิลูกสาววัย2ขวบและยาซากุลูกชายวัย1ขวบของพวกเขาที่ได้หายตัวไปพร้อมกันก่อนหน้านั้นเรื่องราว3ศพในครอบครัวที่ถูกฆาตกรรมได้ถูกนำไปพาดหัวเป็นข่าวใหญ่ทั้งทางหน้าหนังสือพิมพ์และโทรทัศน์ทั่วประเทศญี่ปุ่นว่าพบศพแม่กับลูกน้อย2คนในถุงกลางทะเลที่น่าสยดสยองโดยนายโมริโอกะแห่งโทรทัศน์นิฮนทีวีเขาได้กล่าวว่าในช่วงเวลานั้นนักข่าวภาคสนามกว่า80%ได้ถูกส่งไปเกาะติดตามความเคลื่อนไหวของนายแพทย์อิวาโอะนอกจากนี้สื่อส่วนใหญ่ยังให้ความสำคัญของคดีนี้มากกว่าข่าวการลาออกของนายกรัฐมนตรีโมริฮิโรโฮโซกาวะที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นอีกด้วยในเวลานั้นนายแพทย์อิวาโอะในฐานะสามีและบิดาของผู้เสียชีวิตทั้ง3คนเขามีท่าทีตกใจมากหลังจากที่ได้ยินข่าวการพบศพสมาชิกในครอบครัวของตนเองที่ท่าเรือทั้ง3ศพต่อมาตำรวจได้เชิญตัวเขาไปสอบถามเบื้องต้นในฐานะพยานและสมาชิกของครอบครัวผู้สูญเสียภายในห้องสอบสวนนายแพทย์อีวาโอได้ให้ปากคำเรื่องวันสุดท้ายที่เขาได้เห็นภรรยาและลูกทั้งสองคนระหว่างการสอบสวนเขาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบถามถึงบาดแผลเล็กๆและรอยถลอกจำนวนหนึ่งที่ข้อมือซึ่งดูเหมือนจะเพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานและบางส่วนกำลังหายเป็นปกติเขาได้ตอบกลับมาว่ามันเป็นรอยข่วนที่เล่นกับสุนัข2ตัวที่บ้านโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าคำตอบของเขาคือเหตุผลที่ทำให้เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจในทันทีเพียงแต่ยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเขาเป็นฆาตกรหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารคนในครอบครัวของตนเองซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวก็ได้มีคนนำรายละเอียดชีวิตส่วนตัวของไอโกะภรรยาของเขาออกมาเปิดเผยโดยมีข่าวลือกันว่าไอโกะเคยทำงานในสถานบันเทิงยามค่ำคืนและชอบซื้อสินค้าหรูหราราคาแพงทั้งที่ครอบครัวประสบปัญหาทางการเงินทำให้ความคิดเห็นของสาธารณชนเกี่ยวกับตัวไอโกะเริ่มเปลี่ยนไปในทางลบจากครั้งแรกที่ผู้คนรู้สึกสงสารเธอเมื่อเห็นข่าวการเสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยมกลับกลายเป็นมองว่าเธอทำหน้าที่ไม่เหมาะสมทั้งสถานภาพภรรยาและมารดาของลูกๆและต่างคาดเดากันว่าชนวนสาเหตุที่แท้จริงอาจเกิดมาจากการทำงานในสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่เป็นทั้งแหล่งอบายมุขและสิ่งผิดกฎหมายของแก๊งอาชญากรโดยเฉพาะแก๊งยากุซ่าแต่แล้วในอีกไม่กี่วันต่อมารายละเอียดชีวิตส่วนตัวของไอโกะก็ได้ถูกเปิดเผยอีกครั้งหลังจากที่เจ้าหน้าที่สืบสวนได้พบกับสมุดบันทึกประจำวันส่วนตัวของเธอซึ่งบันทึกดังกล่าวได้เผยให้เห็นว่าเรื่องราวชีวิตคู่ของไอโกะกับนายแพทย์อิวาโอะผู้เป็นสามีนั้นได้มีปัญหากันมาโดยตลอดและเนื่องจากข่าวฆาตกรรมครั้งนี้ได้สร้างความหวาดกลัวให้แก่ชาวเมืองโยโกฮาม่าเป็นอย่างมากประกอบกับที่ทางการญี่ปุ่นต้องการกวาดล้างอิทธิพลของแก๊งยากุซ่า ที่เป็นอุปสรรคสำคัญต่อการท่องเที่ยวและการลงทุนจากต่างประเทศเนื่องจากเคยมีชาวต่างชาติได้เข้ามาทำธุรกิจในญี่ปุ่นและถูกจับตัวเรียกค่าไถ่หรือค่าคุ้มครองซึ่งบางรายได้ถูกสังหารโหดตำรวจจึงได้ทำการสืบสวนในทางลับเรื่องสถานที่ทำงานในยามค่ำคืนของไอโกะแต่ปรากฏว่าไม่พบสาเหตุหรือแรงจูงใจที่เกี่ยวโยงกับเหตุฆาตกรรมเนื่องจากร้านคาราโอเกะดังกล่าวไม่มีประวัติเกี่ยวข้องกับกลุ่มอาชญากรอีกทั้งลูกค้าส่วนใหญ่เป็นนักธุรกิจและผู้สูงอายุฐานะดีที่ต้องการมาผ่อนคลายอย่างแท้จริง ดังนั้นตำรวจจึงตัดประเด็นแก๊งยากุซ่าออกจากสาเหตุการเสียชีวิตของเธอและลูกๆจากนั้นตำรวจจึงได้ย้อนกลับไปให้ความสำคัญกับรอยบาดแผลเล็กๆที่ข้อมือของนายแพทย์อิวาโอะรวมทั้งศึกษาข้อมูลการเขียนบันทึกประจำวันของไอโกะอย่างละเอียดอีกครั้งในไม่ช้าเจ้าหน้าที่สืบสวนก็ได้พบว่าชีวิตสมรสที่แตกแยกของพวกเขาเป็นผลมาจากการนอกใจของนายแพทย์อิวาโอะซึ่งอาจเป็นแรงจูงใจสำคัญที่ทำให้เขาตัดสินใจฆาตกรรมภรรยาและลูกทั้งสองคนจากข้อมูลที่พบในสมุดบันทึกส่วนตัวของไอโกะตำรวจจึงได้เรียกตัวนายแพทย์อิวาโอะมาให้ปากคำอีกครั้งในฐานะผู้ต้องสงสัยซึ่งเขาก็ยังคงปฏิเสธข้อสงสัยทั้งหมดที่พัวพันถึงตนเองแต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นานข้อมูลภาพในกล้องวงจรปิดใกล้กับจุดที่พบศพก็ได้เปิดเผยภาพรถยนต์ที่มีป้ายทะเบียนของนายแพทย์อิวาโอะอย่างชัดเจนแม้ว่าจะไม่ปรากฏหลักฐานยืนยันว่าเขาเป็นคนที่ทิ้งถุงใส่ศพทั้ง3ถุงแต่ตำรวจก็มีวิธีการสอบสวนซึ่งในที่สุดในวันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 2537 หลังจากการพบศพของภรรยาและลูกๆได้ราว3สัปดาห์นายแพทย์หนุ่มก็ได้ยอมรับสารภาพความผิดเมื่อตำรวจนำภาพศพของลูกสาวและลูกชายมายัดเยียดใส่ในมือให้เขาดู โดยเขาได้เริ่มให้ปากคำว่าในเวลาประมาณ 5:00 นของวันที่ 29 ตุลาคม ปี 2537 เขากับภรรยาได้ทะเลาะกันอีกครั้งเรื่องที่เขามีความสัมพันธ์กับหญิงอื่นแต่ปรากฏว่าครั้งนี้ไอโกะเธอได้สิ้นความอดทนเธอจึงได้เดินเข้าไปในครัวเพื่อหยิบมีดและนำเชือกมาพันรอบคอตัวเองเนื่องจากเธอรู้สึกเบื่อหน่ายกับเรื่องชู้สาวของสามีจากนั้นเธอก็ได้ขู่ว่าจะจบชีวิตตัวเองโดยทิ้งท้ายว่าเธอจะเปิดโปงให้ทุกคนในโรงพยาบาลต้นสังกัดของเขาได้รู้เรื่องพฤติกรรมนอกใจที่เขาได้กระทำต่อเธอมาโดยตลอดเมื่อได้ยินเช่นนั้นนายแพทย์อิวาโอะก็เริ่มกลัวว่าอาชีพและชื่อเสียงของเขาอาจตกอยู่ในความเสี่ยงหากไอโกะทำตามคำขู่ของเธอจริงและเขาจะยอมปล่อยให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นไม่ได้เมื่อคิดได้ดังนั้นเขาจึงได้พุ่งตัวเข้าหาภรรยาจนทำให้เธอล้มลงกับพื้นจากนั้นเขาก็ได้จับปลายเชือกที่พันรอบคอของไอโกะก่อนจะออกแรงดึงอย่างสุดกำลังเท่าที่จะทำได้ไอโกะรู้สึกตกใจกลัวและได้พยายามดิ้นรนต่อสู้แต่เขาได้ใช้มืออีกข้างปิดปากและจมูกของเธอไว้ไม่กี่อึดใจต่อมาไอโกะก็ได้แน่นิ่งไป เมื่อเห็นว่าชีพจรของเธอหยุดเต้นในความเงียบที่น่าขนลุกนายแพทย์อิวาโอะก็ทำอะไรไม่ถูกเขาได้แต่นั่งตกตะลึงอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งถึงเวลา 5:30 เขารู้ว่าลูกๆจะต้องตื่นขึ้นมาในไม่ช้าสิ่งที่เขาคิดในขณะนั้นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้ากับอนาคตของเด็กน้อยทั้งสองคนเขาเชื่อว่าลูกๆคงจะไม่มีวันมีความสุขถ้ารู้ว่าพ่อของตนเองเป็นฆาตกรสังหารแม่ ทั้งๆที่เขาเป็นฝ่ายหลงรักเธอมาก่อนเมื่อ5 ปีที่แล้วด้วยเหตุนี้นายแพทย์อิวาโอะจึงได้เดินเข้าไปที่ห้องนอนของลูกๆเพื่อทำให้พวกเขาหมดลมหายใจตามแม่ไปด้วยน้ำมือของเขาเองเขายังบอกกับตำรวจว่าขณะที่ไปทำงานในโรงพยาบาลตามปกติเขาได้ใช้เวลาทั้งวันนึกหาวิธีที่ดีที่สุดในการกำจัดศพของภรรยาและลูกๆก่อนจะตัดสินใจที่จะทิ้งศพลงทะเลโดยจะมัดศพติดกับก้อนคอนกรีตเพื่อถ่วงน้ำหนักศพซึ่งหลังจากที่กลับถึงบ้านเย็นวันนั้นเขาก็ได้ดำเนินการตามแผนโดยนำศพใส่ในถุงผ้าใบขนาดใหญ่แล้วนำไปใส่ไว้ในท้ายรถแต่เขายังไม่ได้นำศพไปทิ้งในทันทีเพราะความตึงเครียดและว้าวุ่นภายในจิตใจจึงทำให้เขาหาทางผ่อนคลายจากการดื่มกินและเสพความบันเทิงต่างๆในค่ำคืนนั้นก่อนที่จะตัดสินใจขับรถไปที่อ่าวโยโกฮาม่าซึ่งอยู่ห่างจากบ้านราว100 กิโลเมตรและเขายังบอกกับตำรวจด้วยว่าเขาได้ไปที่บริษัทนำเที่ยวในเช้าวันรุ่งขึ้นเพื่อวางแผนท่องเที่ยวเกาะฮอกไกโดกับผู้หญิงที่เป็นภรรยาลับคนหนึ่งพร้อมกับโทรศัพท์แจ้งความกับตำรวจท้องที่ของเมืองโยโกฮาม่าโดยเขาบอกว่าภรรยาและลูกทั้งสองคนได้หายตัวไปด้วยความมั่นใจว่าทั้งสามศพนั้นจะสูญหายไปในท้องทะเลและจะไม่มีใครได้พบเห็นอีกในระหว่างการพิจารณาคดีคำสารภาพของนายแพทย์อิวาโอพร้อมทั้งสถานการณ์และพยานแวดล้อมที่ตำรวจสืบหามาได้นั้นทำให้การกระทำของเขาในคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมโดยเจตนาอย่างชัดเจนแต่อย่างไรก็ตามนายแพทย์อิวาโอในฐานะจำเลยได้อ้างว่าการกระทำของเขาเกิดจากการยั่วยุของภรรยาและบันดาลโทสะซึ่งหน้าซึ่งจากการตรวจสอบคดีฆาตกรรมครั้งนี้อย่างละเอียดก็ได้สร้างปมปริศนาที่ยังหาคำตอบที่แน่ชัดไม่ได้ในบางเรื่องและที่เป็นประเด็นสำคัญเลยซึ่งได้แก่ ข้อแรกในการชันสูตรศพลูกชายวัย1 ขวบของนายแพทย์อีวาโอะพบว่าในกระเพาะอาหารมีช็อกโกแลตแข็งชิ้นหนึ่งที่ยังไม่ละลายและไม่ถูกย่อยซึ่งบ่งชี้ว่าลูกชายตัวน้อยของนายแพทย์อีวาโอะได้กินช็อกโกแลตเข้าไปไม่ถึง1 ชั่วโมงก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเพราะตามปกติเมื่อคนเรากินช็อกโกแลตแข็งเข้าไปมันจะละลายอย่างรวดเร็วเมื่อสัมผัสกับอุณหภูมิสูงกว่า30 องศาเซลเซียสในกระเพาะอาหารของคนเราและจะถูกย่อยไปได้หมดภายในเวลา1 ชั่วโมงแต่เมื่อเทียบกับช่วงเวลาการเสียชีวิตของลูกๆตามที่เขาได้สารภาพกับตำรวจนั่นก็คือช่วงเวลา 5:30 ของวันที่ 29 ตุลาคม ปี 2537 ซึ่งก็หมายความว่าเด็กจะต้องกินช็อกโกแลตเข้าไปก่อนหน้านั้นในช่วงระหว่างเวลา 4:30 ถึงเวลา 5:30 ซึ่งดูไม่สมเหตุสมผลตามความเป็นจริงในมุมมองของเจ้าหน้าที่สืบสวนเรื่องราวนี้มีประจักษ์พยานที่ช่วยยืนยันว่าคำให้การของนายแพทย์หนุ่มผู้เลือดเย็นรายนี้ไม่ตรงกับความจริงนั่นก็คือ ในเย็นของวันที่ 28 ตุลาคมก่อนเกิดเหตุเพื่อนคนหนึ่งของไอโกะได้มาเยี่ยมไอโกะและลูกๆที่บ้านของเธอและเห็นลูกชายของเธอกำลังกินช็อกโกแลตในเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งเพราะเธอยังจำเวลาที่ออกจากบ้านของไอโกะได้ดีว่าเป็นเวลา 2 ทุ่มตรงหลังจากที่อยู่ในบ้านหลังนั้นได้ครึ่งชั่วโมงและขณะที่กำลังจะกลับออกไปเธอผู้นี้ยังได้พบกับนายแพทย์อิวาโอะสามีของไอโกะซึ่งกำลังกลับเข้าบ้านหลังจากที่เลิกงานจากคำให้การนี้ทำให้ตำรวจสันนิษฐานว่าเหตุฆาตกรรมน่าจะเกิดขึ้นระหว่างเวลา 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งซึ่งเป็นเวลาที่นายแพทย์อิวาโอะกลับเข้าบ้านและเป็นช่วงจังหวะเดียวกันกับที่ลูกชายของเขาได้กินช็อกโกแลตแข็งเข้าไปและยังถูกย่อยอยู่ในกระเพาะอาหารไม่หมดนั่นก็หมายความว่าความเป็นจริงที่เป็นไปได้มากที่สุดนั่นก็คือนายแพทย์อิวาโอะได้สังหารคนในครอบครัวของตนเองทันทีหลังจากที่เดินทางกลับจากที่ทำงานเพื่อเข้าบ้านในค่ำของวันที่ 28 ตุลาคม ปี 2537 ไม่ใช่ตอนเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้นตามที่เขาได้สารภาพกับตำรวจนี่จึงเป็นปริศนาข้อต่อมาว่าการที่ชายคนหนึ่งจะสังหารคนทั้งครอบครัวของตนเองโดยไม่ได้ตั้งใจภายในเวลาเพียง 30 นาทีจะเป็นไปได้อย่างไรกันดังนั้นมีความน่าจะเป็นที่ช่วยชี้ให้เห็นว่านายแพทย์อีวาโออาจวางแผนเรื่องนี้ไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะกลับเข้าบ้านในวันนั้นข้อต่อมานั่นก็คือการผูกปมและถุงใส่ศพทั้ง3ถุงนั้นมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเนื่องจากมีถุงใบหนึ่งที่ถูกมัดด้วยเงื่อนปมที่แตกต่างจากอีก2ถุงอย่างชัดเจนโดยมีถุง2ใบผูกด้วยปมธรรมดาที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยแต่ถุงใบที่3กลับพบวิธีการผูกเงื่อนปมที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักและไม่ค่อยนำมาใช้กันเพราะส่วนใหญ่นิยมใช้ในกลุ่มชาวนาผู้สูงวัยสำหรับผูกรัดกระสอบข้าวสารขนาดใหญ่ และเมื่อมีการสำรวจลงพื้นที่ในหมู่บ้านที่เป็นภูมิลำเนาของนายแพทย์อีวาโอซึ่งปรากฏว่าไม่มีชาวนารุ่นใหม่ที่รู้จักวิธีการผูกเงื่อนปมลักษณะนี้เลยซึ่งข้อสงสัยนี้อาจมีบางคนแย้งว่านายแพทย์อีวาโอเติบโตในชนบทจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่จะสันนิษฐานได้ว่าเขาอาจรู้วิธีผูกเงื่อนปมแบบโบราณแต่ก็มีเหตุผลที่โต้กลับได้เช่นกันว่านายแพทย์อีวาโอนั้นเขามุ่งมั่นอยู่กับตำราเรียนเพื่อความฝันที่จะเป็นแพทย์เขาจึงไม่น่าจะคุ้นเคยกับการทำงานในไร่นา นอกจากนี้เมื่อมีการจำลองสถานที่เกิดเหตุในภายหลังนายแพทย์อีวาโอก็ได้ผูกถุงด้วยเงื่อนปมลักษณะธรรมดาปริศนาข้อนี้ทำให้เกิดความสงสัยว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่านายแพทย์อีวาโออาจมีผู้สมรู้ร่วมคิดที่ช่วยเขากำจัดศพความสงสัยนี้ได้นำไปสู่การโต้เถียงกันอย่างดุเดือดในศาลระหว่างคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเพราะการมีผู้สมรู้ร่วมคิดเท่ากับยิ่งทำให้คดีนี้มีน้ำหนักมากขึ้นในฐานะคดีฆาตกรรมที่มีการไตร่ตรองและวางแผนไว้ล่วงหน้าแต่ทว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่พบหลักฐานเพิ่มเติมที่จะบ่งชี้เช่นนั้นได้ในที่สุดนายแพทย์อิวาโอโนโมโตะก็ได้ขึ้นศาลในฐานะจำเลยเพียงคนเดียวและได้ทิ้งปริศนานี้ไว้ในใจของคนอีกหลายคนการพิจารณาคดีได้เริ่มต้นขึ้นซึ่งอัยการได้ขอให้ลงโทษประหารชีวิตจำเลยแต่ทว่าศาลได้ตัดสินว่าฆาตกรรมดังกล่าวไม่ได้มีการไตร่ตรองไว้ก่อนจึงพิพากษาให้นายแพทย์อีวาโอโนโมโตะรับโทษจำคุกตลอดชีวิตแทนโทษประหารชีวิตนอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่นๆที่อาจส่งผลต่อคำตัดสินของผู้พิพากษาตัวอย่างเช่นคำให้การที่เอื้อประโยชน์ให้แก่ฝ่ายจำเลยจากเพื่อนร่วมงานและคนไข้ในโรงพยาบาลของเขาเพราะทุกคนต่างยกย่องนายแพทย์อีวาโอะว่าเขาเป็นคนจิตใจดีและอ่อนโยนนอกจากนี้ศาลยังได้รับคำร้องประมาณ 3,000 ฉบับจากผู้คนที่เรียกร้องให้นายแพทย์อีวาโอะได้รับการผ่อนผันโทษด้วยการลงโทษสถานเบาต่อมานายแพทย์อีวาโอะได้อุทธรณ์คำตัดสินและคดีของเขาได้ถูกส่งต่อไปยังศาลสูงแห่งโตเกียวซึ่งพิพากษายืนตามคำพิพากษาเดิมนั่นก็คือจำคุกตลอดชีวิตในวันที่ 30 มกราคม ปี 2540 โดยเป็นการปิดคดีลงอย่างสมบูรณ์มีรายงานข่าวว่าศาลได้จัดทำรายงานคดีนี้ขึ้นอย่างเป็นทางการโดยได้บรรยายถึงชายคนหนึ่งที่สูญเสียการควบคุมตัวเองจนทำให้สังหารภรรยาและลูกสองคนของเขาด้วยความบันดาลโทสะซึ่งได้สร้างคำถามและเกิดประเด็นวิพากษ์ในสังคมติดตามมาสำหรับกลุ่มคนที่เห็นต่างเนื่องจากหลังเกิดเหตุในฐานะฆาตกรแล้วเจ้าตัวกลับใช้ชีวิตเฉกเช่นคนปกติที่พยายามตักตวงหาความสุขให้แก่ตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อยังมีศพของภรรยาและลูกๆซุกซ่อนอยู่ภายในรถยนต์ที่เขาใช้งานแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ปรากฏชัดเจนนั่นก็คือนายแพทย์หนุ่มรายนี้ได้ทรยศต่อความไว้วางใจและความคาดหวังในตัวเขาทั้งในบทบาทความเป็นพ่อและสามีการแต่งงานและการดูแลครอบครัวนำมาซึ่งหน้าที่และความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงในฐานะพ่อแม่และคู่ชีวิตสามีและภรรยาจำเป็นต้องร่วมมือกันทำหน้าที่ทั้งสองอย่างอย่างเคร่งครัดรวมถึงการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กันและกันซึ่งหน้าที่และความรับผิดชอบนี้จะต้องอยู่บนพื้นฐานของความรักอย่างแท้จริงมิฉะนั้นสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครฝืนความรู้สึกหรือความต้องการของตัวเองได้ยาวนานการกระทำที่เห็นแก่ตัวและไร้หัวใจ ของนายแพทย์หนุ่มที่กลายเป็นอาชญากร ซึ่งเราได้นำเสนอในวันนี้ ได้สะท้อนตัวตนของเขาที่ถูกครอบงำด้วยกิเลสตัณหาอย่างแท้จริง การศึกษาระดับสูง หน้าที่การงานของเขา ซึ่งได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากสังคม ไม่ได้ช่วยยกระดับความรับผิดชอบ และความสำนึกชั่วดีทางศีลธรรม เขากลายเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ได้ตามที่ใจต้องการ แม้แต่สังหารเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเอง และสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครหลีกหนีพ้นกฎแห่งกรรมไปได้ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ